ครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel กันก่อนและคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เรามอบให้นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอเจอกับเราอีกแล้วนะครับกับช่อง วาไรตี้ Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำละครใหม่อีกแล้วนะครับกับละครบู๊สุดมันนะครับก็ถือว่านะครับช่องเจ็ดนะครับช่วงนี้เขาก็ป้อนละครบู๊เยอะเหมือนกันนะช่วงนี้นะ น่าจะได้ดูกันประมาณปลายปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้านะครับกับละครเรื่องนี้นะครับกับเรื่องละครแคนสองแผ่นดินนั่นเองนะครับแต่ว่าละครเรื่องนี้นะครับเป็นบทประพันธ์เดิมของละครเรื่องแคนน้ำโขงนะหลายๆคนน่าจะเคยดูแล้วแหละสมัยประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ปีที่แล้วนะก็เรื่องนี้ก็ อ่านำแสดงโดยพี่ออยธนากับพี่นุ่นวรนุชนะครับละครเรื่องนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะสมัยนั้นน่าจะเป็น ละครแนวร้องเพลงนะครับเป็นแนวร้องเพลงอาจจะมีดราม่าอะไรเนี่ยแต่ว่า คราวนี้นะฮะเป็นแคนสองแผ่นดินนะครับกลับมารีเมคใหม่ คราวนี้น่าจะเป็นสไตล์แอคชั่นเลยแหละนะแอคชั่นจ๋าเลยก็ว่าได้นะครับภายใต้ การกำกับโดยคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับหมายถึงว่าแคนสองแผ่นดินนะไม่ใช่ว่าแคนลำโขงนะครับเรื่องนี้นะครับกำกับ อยู่ภายใต้กำกับของคุณอาฉลอง หลายๆคนอาจจะเดานะว่าอยู่ในค่าย คุณอาฉลองกำกับเนี่ย น่าจะไม่ใช่คุณอาฉลองกำกับ อาจจะเป็น พี่เอกรังสิโรจน์หรือเปล่าที่จะมากำกับละครเรื่องนี้แต่ว่า พี่เอกรังสิโรจน์มากำกับเรื่องหุบพญาเสือแล้วเนาะใน อยู่ภายใต้เดียวกันนะภายใต้กับคุณอาฉลองภักดีวิจิตรเออเดี๋ยวผมเอาปล่อยตัวอย่างมาให้ดูดีกว่าวันหลังเนาะคราวนี้ก็ น่าดูเหมือนกันนะหุบพญาเสืออ่ะเราเรามาพูดเรื่องนี้กันก่อนนะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ใช่คุณอาเออไม่ใช่ พี่เอกรังสีโรจน์นะที่จะมากำกับละครเรื่องนี้ผม การันตีเลยนะครับว่าน่าจะเป็นคุณอาฉลองครับหลายๆคนบอกเฮ้ยยังไงล่ะคุณอาฉลองก็ต้อง เอ่อระเบิดภูเขาเผากระท่อมสิ ไม่ฮะผมคิดว่า ละครเรื่องนี้น่าจะเป็นคุณอาฉลองมากำกับ น่าจะเป็นสไตล์เดิมครับสไตล์ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนเดิมนั่นแหละนะ แต่ว่าเพียงแค่คุณอาฉลองเนี่ยเปลี่ยนแนวแหวกแนวให้นั่นเองนะครับก็ ถามว่าละครเรื่องนี้เล่นเวลาไหนเป็นละครเย็นฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า หลายๆคนอาจจะเดาว่าอาจจะเป็นพี่เอกซิโร่แต่ผมคิดว่าเป็นคุณอาฉลองนั่นแหละครับเพราะว่า ผมดูรายการเส้นทางบันเทิงอะฮะเออผม ผมเห็นนะว่าเออ อยู่ภายใต้กำกับคุณอาฉลอง นักแสดงนักแสดงเขาก็พูดอยู่แล้วนะครับว่า คุณอาฉลองไม่ทำให้ผิดหวัง นี่แหละครับนี่แหละครับต้องบอกก่อนนะครับว่า อาจจะเป็นคุณอาฉลองกำกับนะ หลายๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับละครเรื่องนี้นะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็ เรื่องนี้ ผมจะตั้งหน้าตั้งตารอชมเลยครับคุณผู้ชมน่าดูมากครับละครเรื่องนี้แคนสองแผ่นดินนะครับบู๊และห่ำสไตล์คุณอาฉลองแน่นอน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมเราก็จะมาแนะนำละครเรื่องใหม่ก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ